สวัสดีครับพบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนานะครับผมใน EP นี้ครับเดี๋ยวเรามาเติมรายละเอียดใต้คลิปตรงนี้กันนะครับผมขออนุญาต refresh ทีนึง โอเค ยังไม่มีตัว loading ด้วยนะอันนี้ฝากไว้ก่อนนะครับผมฝากไว้ก่อนเดี๋ยวเราทำกันใน EP นี้แหละนะครับผมเราเปิดโค้ดหน้านี้ก่อนนะครับผมเปิดโค้ดหน้านี้ก่อนนะครับผมก็คือโฟลเดอร์แอปครับ landmark แล้วก็เพจครับผม ตรง detail ตรงนี้นะครับผมที่เราคอมเมนต์ไว้ครั้งที่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเติมแท็ก section มาอีกสัก section หนึ่ง นะครับผมข้างในก็ใส่ div ไว้ครอบไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะมีอีกหลายตัวเอาไว้แต่งตรงนี้นะครับผมเรื่องของโครงคอลัมน์กิจนู่นนี่นั่นนะครับผมโอเค ตรงนี้เราค้างไว้ตรงนี้นะครับผมค้างไว้ตรงนี้ก่อน บล็อกนี้นะครับที่เพิ่มเข้ามาตรงนี้นะครับ เราไปสร้าง component ก่อนนะครับผมภายใต้โฟลเดอร์ component ภายใต้โฟลเดอร์ component landmark ครับ landmark นะครับผม new file ขึ้นมาใหม่ชื่อว่า description.tsx ครับผม rafce ครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเรียกขึ้นเดี๋ยวตรงนี้นิดเดียวนะครับผม rafce ครับกำหนด type ให้เรียบร้อยเลยนะครับผม สำหรับ description นะครับผมจะรับ prop ที่ชื่อว่า description นะครับผมกำหนด type ให้ description เป็น string แค่นี้เลยนะครับผมแค่นี้ก่อน นะครับผมอ่านผมเอาไว้ด้านล่างนะครับผมเผื่อท่านใดพิมพ์อยู่ ตรงนี้นะครับ สำหรับไฟล์เพจของเราเรียกใช้ component description ครับผมก็จัดไป description จาก add component ตรงนี้นะครับดูให้ดีนะครับผมปึ๊บปิดก่อนปิดแท็กก่อนนะครับผมสีแดงเถือกเลยนะครับผม เพราะว่าเขาต้องการ description ที่ type เป็น string นะครับผมก็จัดให้เขานะครับผม description เขาขึ้น auto complete ให้เราแล้วอย่างดี นะครับผมเราจะส่งอะไรไปก็ส่ง landmark จุด description เรียบร้อยแล้วนะครับมาแล้วนะครับ โอเคไหมครับ ตรงนี้เนาะผมค้างไว้ตรงนี้ก่อนนะค้างไว้ตรงนี้ก่อน ผมดื่มกาแฟรอนะครับผม โอเคนะครับผมตรงนี้เรียบร้อย เดี๋ยวผมมาที่ตัว description ตรงนี้นะครับผม ผมขอเอามารวมกันเลยแล้วกัน ข้างในนี้นะครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนแท็กเป็น article นะครับผม พวกแท็กตรงพวกนี้นะครับผม จริงๆ EP ที่แล้วเน้นย้ำไปแล้วนิดนึงนะครับผมมันจะมีผลต่อเรื่องของ SEO นะครับผม เพราะว่าแต่ละแท็กของ HTML เนี่ยเขา น่าจะเป็น Google Search หรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผมเขาให้คะแนนแต่ละแท็กไม่เท่ากันนะครับผมพวกนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเติม div มาก่อน เฮ้ย เอา p เลยแล้วกันนะครับผม p เลยแล้วกัน ก็เอา description มาวางนะครับผม description ดูผลลัพธ์ครับ นิ่งเปี้ยนะครับผมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวตรง article นะครับผมเติม class name ให้หน่อย MT4 ก่อนเลย เว้นช่องไฟด้านบนหน่อยนะครับผมต่อไปมาแต่งตัว P นะครับผมมาแต่งตัว P class name นะครับผม text muted foreground นะครับผมสีเขาจะเป็นจางๆหน่อยนะครับผม font light นะครับผม รอดูอ่ะเดี๋ยวปรับช่องไฟเขานิดนึงนะครับผมตัวผมบังไหมฮะ พอได้อยู่เนาะตรงนี้เนาะพอได้อยู่เนาะนะครับผมเดี๋ยวปรับช่องไฟนิดนึงนะครับผม leading root ขออนุญาตขยายจอใหญ่ให้ดูนะครับผม โอ้ไม่เห็นอีกนะครับผม ก็จะปรับช่องไฟหน่อยเดี๋ยวรอโหลดแป๊บนึงนะครับผมช้าเน็ตช้าไปแล้วโอ้โห อันนี้ไม่ได้ error code เรานะครับผม เน็ตไม่ค่อยดีครับอันนี้ อ่ะโอเคไม่เป็นไรอ่ะนี่นะครับผมเว้นช่องไฟแล้วนี่นี่นี่ นี่นะครับผมมาแล้ว ต่อครับผม จริงๆก็เสร็จแล้วนะ <laughs> ขออนุญาตตัดกดจัด format นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมตึ๊ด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 สำหรับตัว description นะครับผมประมาณนี้อันนี้มัน error แดงอะไรเนี่ย file name article อ่ะโอเคมาหายหายนะแดงๆเนี่ยนะครับผม โอเคนะครับผมกลับมาที่เพจของเรานะครับ ก็ได้อยู่นะครับผมได้อยู่นะครับผมทีนี้เดี๋ยวขอใส่ loading นิดนึงนี่เห็นไหมฮะ ขอใส่ loading นิดนึงนะครับผมเวลาเขา loading โหลดอะไรเนี่ยให้มันมี อะไรเห็นสักหน่อยนึงนะครับผมให้มันเห็นสักหน่อยนึง เดี๋ยวเราอยากจะใส่ loading เหรอ ตรงภายใต้ landmark ตรงนี้ครับผมภายใต้ landmark ตรงนี้คลิกตรง landmark นะครับผมไม่ใช่ใต้ ID นะครับผมอันนี้เป็นโฟลเดอร์นะครับผมเดี๋ยวเขาจะขึ้นมา ให้สร้างไฟล์ที่ชื่อว่า loading.tsx ครับ rafce ครับ ให้เติมแค่ loading จุดจุดจุดแค่นี้ก็พอ นะครับ loading จุดจุดจุดแค่นี้ก็พอนะครับผมลอง refresh ดูครับผม เห็นไหมฮะแสดงมาแล้วเวลาเขาทำงานช้าเนี่ย โอเคนะครับผมอันนี้เป็น loading ของตัวเขาเองนะครับผมเขาไม่ได้ใช้ loading รวมที่เราทำกันตรงของการ์ดตรง suspend นะครับผมแล้วจะโอ้ยแสดงแค่นี้ก็ง่ายเกินนะครับผมเดี๋ยวเราไปเรียกใช้ ตัว skeleton เรานะครับผม skeleton เลยนะครับผมไม่ต้อง ใช้ของ loading card นะครับผมนะมันจะ format มันจะไม่เหมือนกันนะครับผมถ้าเราใช้ของตัวเนี้ยครับผมมันจะมีแบบด้านล่างด้วยเดี๋ยวเราใช้เป็นของเขาเอง ไม่ต้องขนาดนี้นะครับผมเดี๋ยวเราลอกขนาดของตัวเดิมเข้ามา ระหว่างโหลดก็โหลดไป กดสักอันนึงไปกดเข้าไปเจ๊ไก่อุดร loading แล้ว เรียกใช้ skeleton ครับผม Skeleton นะครับผมจากโอ้โหจากไหนวะ จากนี่เลย component UI นี่ component UI skeleton ตัวนี้ ปิดก่อน ปิดก่อน กดปิดก่อน สำหรับขนาดนะครับผมสำหรับขนาดเดี๋ยวเราต้องลอกของตัวที่แสดงตัวนี้นะครับผม จะได้ขนาดเดียวกันนะครับผมขอไปลอกนิดนึงเขาอยู่ที่ไหนเนาะ image container ป่ะ image container นะครับผมภายใต้โฟลเดอร์ landmark image container หรือทุกท่านจะไม่มาก็ พิมพ์ตามผมก็ได้นะครับผมตัวนี้เลย h 300 md h 500 ตัวนี้นะครับผม w full rounded โอเค ตึ๊ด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 ตัวนี้นะครับ ไปไหนแล้วนี่ เติม class name วางเลยนะครับผม w full rounded rounded md แค่นี้ก็พอแล้วมั้งครับผม แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง นะมาแล้วครับ โอเคนะครับ หรือว่าอยากใส่ด้านล่างอีก เอาด้านล่างอีกไหม ด้านล่างอีกก็ต้องมีแท็ก ครอบนะครับผม เพราะว่าตอนนี้เรามีอยู่แท็กเดียว เรา return ออกไปแท็กเดียว กฎของการ return tsx หรือ jsx เนี่ยก็คือ return ได้แค่1 element เพราะฉะนั้นเราจะต้องมี แท็ก fragment เปล่าๆมาครอบ ต้องมี fragment เปล่าๆตัวนี้มาครอบนะครับผม เราอยากได้ด้านล่างอีกใช่ไหม ขออนุญาตก๊อปตัวนี้ลงมาเลย alternate shift ลูกศรลงล่างนะครับผม h เอาสัก 4 ก็พอแล้วนะครับผม mdh ไม่ต้องใส่ก็ได้มั้งตัวนี้ w full rounded md mt สัก 2 4ไหมอาจลองดูผลลัพธ์ก่อนครับ refresh ครับผม อุ้ย เขามีอะไรนี่ มีขีด มีอันนี้ double ตัวนี้ mt น่าจะ 2 น่าจะ work ตัวนี้เป็น 8 แล้วกัน ขอดูหน่อยนะครับ โอเค ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ เต็มเลย อยากได้อีกสักอัน ก็ จัดไปนะครับผม h8 w w สัก3ส่วน4อันนี้ก็สัก2ส่วน4สมมุตินะครับผม สมมุตินะครับผม ไม่ต้องตามผมก็ได้นะครับผม ตามที่เห็นสมควรนะครับผม มันก็จะขึ้นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ก็โอเค หรือว่าอยากใส่ด้านบนตรงนี้อีกเจ๊ไก่อุดร ได้หมดเลย นะครับผมล็อกก๊อปตัวนี้ไปไว้ข้างบน h 8 h 12 อันนี้เป็น1ส่วน4 mt 2 rounded mt 2โอเค ไม่ mt 2ต้องเป็น mb 2 mt 2น่าใส่ด้านล่าง ก็เข้าท่า ประมาณนี้ก็พอมั้งครับผม ก็ได้ทรงอยู่ได้ทรงอยู่ อ่ะโอเค เป็นยังไงกันบ้างครับใน EP นี้นะครับผมอาจจะยังไม่ได้ปรับอะไรเยอะนะครับผมแค่ทำตัว loading เพิ่มแล้วก็ตัว description นะครับผมก็เดินทางมาถึง EP ใกล้ๆสุดท้ายแล้วนะครับผม ขอเติม ขอดูอะไรที่แบบ อันนี้เยอะๆหน่อย โอ้โห ช้าจัดนะครับผม โอเคนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับใน EP นี้ยากไหมครับผม ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับผมจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ